สวัสดีครับพี่วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับประสบการณ์ M สิบหก นะครับสดๆร้อนๆเลยครับพี่ก็มีประสบการณ์ที่ M สิบหก ถล่มบ้านนะครับพี่อ่ะรูปถ่ายฉากนี้นะครับพี่ก็จะเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่ปีสองห้าหกสี่ครับซึ่งตอนแรกเป็นรองนิยมของครึ่งองค์นะครับพี่อ่ะตอนนี้ก็มีประสบการณ์แล้วครับพี่อ่ะประสบการณ์ก็ไม่แพ้ครึ่งองค์ปีหกสี่ครับอ่ะรูปถ่ายฉากนี้นะครับพี่ด้านหลังจะเป็นหลังยันหนุนดวงครับประสบการณ์ครับถือว่าเป็นมีประสบการณ์มากมายเลยครับพี่อ่ะก็รูปถ่ายฉากนี้ผมจะพามารับชมนะครับจุดจ่ายตังค์นะครับตำหนิกันนะครับพี่อ่ะจุดที่หนึ่งครับบริเวณยันตุ๊กตาหลวงพ่อยันผีเสื้อนะครับจะมีจุดเม็ดสีครับแทรกอยู่บริเวณยันนะครับพี่ชัดเจนครับเม็ดสีก็จะเป็นสีเหลืองสีเขียวครับแทรกๆแบบนี้เลยนะครับพี่อ่ะยันตุ๊กตาหลวงพ่อก็จะมีเม็ดสีแทรกแบบนี้เลยนะครับเม็ดสีแทรกแบบนี้ครับอ่ะสวยเลยครับแบบนี้เลยนะครับพี่ต่อมาหน้าหลวงพ่อครับหน้าหลวงพ่อครับพี่ก็จะมีเม็ดสีอยู่บริเวณศีรษะหลวงพ่อครับอ่าตรงบริเวณนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับลายน้ำของรูปบานนี้จะเป็นลายดอกนะครับพี่อ่ะจะเป็นลายดอกแบบนี้เลยครับอ่าลายดอกสวยๆเลยครับอ่าต่อมานะครับบริเวณมือหลวงพ่อตรงบริเวณนี้ก็จะมีเม็ดสีที่เยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่าเม็ดสีเยอะอยู่พอสมควรนะครับพี่อ่าด้านล่างชื่อของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโลชื่อจะต้องคมชัดนะครับชื่อจะไม่มีความเบลอนะครับและก็ไม่ซีดไม่จางนะครับจะไม่มีลายน้ำที่ติดอยู่กับชื่อนะครับอ่ะรูปฉากนี้ก็มีปลอมนะครับมีเกระบาดแล้วนะครับพี่ก็ระวังกันด้วยนะครับด้านหลังจะเป็นแผ่นยันหนุนดวงครับซึ่งแผ่นยันหนุนดวงแบบนี้นะครับแผ่นยันหนุนดวงจะต้องคมชัดครับพี่อ่ะคมชัดสวยๆครับวัดโคสิตารามนะครับแบบนี้เลยครับอ่าจะต้องสวยๆครับพี่อ่าองค์นี้เป็นวอสั้นนะครับพี่อ่ารูปบานนี้เป็นวอสั้นนะครับอ่าสวยเลยครับวอสั้นถือว่าหายากนะครับพี่อ่าจะมีวอสั้นวอยาวนะครับอ่าจะมีวอสั้นกับวอยาวนะครับอ่าวอยาวจะเป็นแบบนี้วอสั้นจะเป็นแบบนี้นะครับพี่อ่าซึ่งวอสั้นนะครับก็จะถือว่าเป็นนิยมนะครับพี่อ่าวอสั้นนิยมแบบนี้เลยนะครับวอสั้นวอยาวนะครับอ่าอันนี้วอสั้นเหมือนกันครับบานนี้วอยาวนะครับพี่อ่าวอแหวนยาวเห็นได้ชัดครับ อ่าอันนี้วงอันนี้ก็วอแหวนยาวครับพี่สวยเลยครับ อ่า ด้านหลังจะเขียนว่าวัดโคสิตารามนะครับปีสองห้าหกสี่ครับหลังแผ่นยันหนุนดวงครับพุทธคุณทางด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับและก็โชคลาภนะครับและก็หนุนดวงต่างๆนะครับพี่ก็ เป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าบูชานะครับพี่สำหรับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับยันคู่ปีสองห้าหกสี่ซึ่งตอนนี้ราคาก็ขยับนะครับพี่อ่ะราคาก็ขยับแล้วนะครับ คนพี่ๆหลายคนก็เริ่มเริ่มหากันแล้วนะครับรูปฉากนี้นะครับพี่ ผมก็พอมีเปิดแบ่งปันอยู่นะครับพี่ก็ถ้าสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับพี่สำหรับวันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยครับยันคู่ปีสองห้าหกสี่ครับเพียงเท่านี้นะครับ